โอเคมาขันหน้า10โล มากกว่านี้ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไม่พอ 3.5 อ่ะแค่10อะไรมากไม่ต้องอะไรมากมาย ได้แค่นี้แหละอ่ะไป จะลงให้ลุ้นไหมเนี่ย <laughs> โอเค เอ๊ะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า <laughs> โอเค โอ้โหเกลือด้วย
小さいからってなめないで。将来性はものすっごいんだから。
มันจะใจได้ยังไงล่ะ ปกติมันก็เกลือชิบหายอยู่แหละ โอเค ถือว่าเอาตั๋วมาทิ้ง ตั๋วมันจะหมดอายุแล้ว ไม่ 3.5 3.5 ไม่ได้ มากกว่านี้ไม่ได้ไม่พอ3ใบ อันนี้อีก10อีกประมาณ2อาทิตย์ เดี๋ยว 2-3 อาทิตย์ โอเค <laughs> แค่นี้แหละ เจอกัน 3.5